น้องคะสำหรับบอสนุบอสนกหมอลำเสียงวิหคถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดอยู่แล้วนะคะ เรื่องบุญเรื่องงานขอให้บอกพี่น้องคะทางด้านสองบอสนะคะ เพิ่นบ่ได้นิ่งนอนใจพี่น้อง อันนี้ถือว่าเป็นการชักชวนนะคะ แฟนคลับ FC ร่วมสร้างบุญใหญ่ ถือว่าเป็นมหาบุญเลยพี่น้องคะทางสองบอสนะคะเพิ่นออกมาโพสต์แบบนี้นะคะ บอสนกบอกว่า เรื่องทำบุญซอยสังคมเฮากับที่หนึ่งมาร่วมทำบุญนำกันครับนะคะ นี่คือบอสนกพงศกรนะคะ แล้วทางบอสนุหมอลำเสียงวิหคก็ออกมาโพสต์เฟซส่วนตัวนะคะ บอกว่าวันนี้ทีมงานหมอลำเสียงวิหคนำโดยบอสนกพงศกรบอสนุ น้องอาอายนางเอกแพรวธิดา น้องคอปเตอร์ พระเอกนางเอกพร้อมด้วยรถแห่นกพงศกร จัดคอนเสิร์ตการกุศลเพื่อสมทบทุน จัดคอนเสิร์ตการกุศลขึ้นเพื่อสมทบทุน ซื้ออุปกรณ์ที่ใช้ในรถกู้ภัย ดังรูปนะคะ ให้กับรถกู้ภัย คันแรกของอำเภอกู่แก้ว มูลค่า 200,000 บาทเลยนะพี่น้อง จึงเรียนมาเชิญชวน ท่านร่วมทำกุศลในครั้งนี้ ไปด้วยกันเพื่อเป็นสาธารณูประโยชน์ เพื่อส่วนรวมด้วยกันโดยมีไลฟ์สดถึง channel เพื่อบริจาควันนี้นะคะ ชมฟรีตั้งแต่เวลา 19 นาฬิกาเป็นต้นไป ขอฝากทุกคนร่วมทำบุญในครั้งนี้ด้วยนะครับ พี่น้อง อันนี้คือเพิ่นเอาหลอกลงมาโพสต์นะคะ เป็นสิ่งที่เพิ่นใส่ในรถกู้ภัยพี่น้อง เนี่ยเพิ่นลงไว้ว่าสิ่งเหล่านี้ล่ะ เป็นสิ่งที่เพิ่นซื้อไว้ในรถกู้ภัย ซึ่งรถกู้ภัยคันนี้เป็นรถกู้ภัยคันแรกของอำเภอกู่แก้วนะคะ แล้วทางด้านบอสนุบอสนกเพิ่นก็เลยได้ทำบุญกุศลครั้งยิ่งใหญ่พี่น้องคะซื้ออุปกรณ์สำหรับซอยเหลือ เจ็บเป็นเอ็นอุ่นนั่นแหละพี่น้อง แล้วก็เป็นรถกู้ภัยคันแรกของอำเภอกู่แก้วด้วยนะคะ ทางด้านบอสนุบอสนกเพิ่นก็เลยเชิญชวนนะคะ แฟนคลับ FC นะคะ ผู้ใดมีใจอยากซอยเหลือหรือว่าอยากร่วมทำบุญนั่นแหละพี่น้อง ร่วมทำบุญใหญ่ในครั้งนี้นะคะ เพิ่นก็เปิดกว้าง เปิดบุญให้เหล่าบรรดาแฟนคลับ FC นะคะ คนที่อยากทำบุญอยู่แล้วนะแม่พี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่าสิไปเฮ็ดหม่องใดสิเฮ็ดอันใดแน่นี่อันนี้ถือว่าเป็นบุญใหญ่เลยนะพี่น้อง เพราะว่าได้ซอยเหลือคนที่เพิ่นเจ็บเป็นเอ็นอุ่นถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆ นี่แหละสิ่งที่ตอบแทนของบอสนุบอสนกเพิ่นตอบแทนคุณกับบ้านเกิดของเพิ่นทุกอย่างยายสิทธิ์บอกแล้วพี่น้องคะสองบอสนี้เพิ่นเป็นคนที่มักเฮ็ดบุญ มักทำบุญบ่ว่าสิบุญน้อยบุญใหญ่สำหรับบอสนุบอสนกบ่เคยถิ่มบ่เคยขาด มีอะไร งานอีหยังต่างๆภายในบ้านเพิ่นน่ะบ่เคยขาดพี่น้องคะ ร่วมบ่ว่างานวัดงานโรงเรียนงานอีหยังก็แล้วแต่ร่วมด้วยช่วยกันทุกงานพี่น้องคะ แล้วอันนี้ก็ถือว่าเป็นการชักชวนหรือว่าเชิญชวนเหล่าบรรดาแฟนคลับ FC นะคะ คนที่อยากช่วยอยากร่วมด้วยช่วยกันนะคะ อย่าลืม เพิ่นมีหมายเลขบัญชีปักหมุดไว้แล้วนะคะ พี่น้องสำหรับทุกบาททุกสตางค์นะคะ ที่เพิ่นพี่น้องร่วมด้วยช่วยกันเนี่ยก็โอนเข้าบัญชีของทางด้านบอสนุหมอลำเสียงวิหคนะ เพิ่นได้นี่ไว้แล้ว เพิ่นได้เปิดบัญชีไว้แล้วนะคะ บอสนุเพิ่นบอกว่าเปิดให้ร่วมทำบุญ 1 ชั่วโมงแรก เพื่ออุปกรณ์ปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้กับรถกู้ภัยกู่แก้ว ขอบคุณน้ำใจคนละเล็กละน้อย คนละ 100 200 รวมกันแจ้งข่าวไปเยอะๆ ยอดจะถึง 200,000 เร็วๆ นี้ครับ ส่งสลิปและใต้คอมเมนต์เลยนะครับ พี่น้องเบิ่งดู ที่นะคะ หมายเลขบัญชี ถ้าผู้ใดนะคะ พี่น้องอยากร่วมนะคะ หยิบปากกาสมุดขึ้นมาพี่น้องคะ คนที่อยากร่วมด้วยช่วยกันนะคะ บางคนกะบ่ฮู้จักลิงก์จักเลิงเด้พี่น้อง รุ่นเฒ่าๆ แล้วก็คือบ่ฮู้จักละ เอาพี่น้อง ยายสิทธิ์นี่ถ้าบ่มีลูกหลานบอกก็บ่ฮู้จักหยังคือกันละพี่น้องคะ ก็อาศัยลูกหลานนะคะ พี่น้อง อันนี้นะคะ พี่น้องคะ ยายสิทธิ์ก็สิบอกบุญต่อนะคะ ทางด้านบอสนุเพิ่นได้ไปเปิดบัญชีไว้แล้วพี่น้อง เป็นบัญชีธนาคารกรุงเทพนะคะ หมายเลขบัญชีพี่น้อง หมายเลขบัญชีนะคะ 633 041 4399 นะคะ พี่น้อง อีกรอบนะคะ สำหรับเลขบัญชีนะคะ 633 041 4399 ธนาคารกรุงเทพนะคะ ชื่อพนิชพล ภาวโคตร อุ้ย ขออภัยพี่น้อง อ่านภาษาไทยยังบ่ชัดเลย พนิชพล ภาวโคตรนะคะ พี่น้อง นี่คือชื่อของทางด้านบอสนุนะคะ ผู้ใดอยากร่วมสมทบทุนในครั้งนี้ สมทบบุญในครั้งนี้ อย่าลืมพี่น้องขา เข้าไป คนใดที่เข้าไปเบิ่งเพจของบอสนุหมอลำเสียงวิหคนะคะ กะเลื่อนเบิ่งกะสิเห็นนะคะ เพิ่นสิส่งรายละเอียดไว้ตรงนั้นแล้ว อันนี้ชั่วโมงแรกนะคะ ที่เพิ่นเปิดให้พี่น้องร่วมทำบุญในครั้งนี้นะ ชั่วโมงแรกก็ตกไปเท่าใดแล้วนี่ ร้อย พัน หมื่น 29,000 เลยพี่น้อง ชั่วโมงเดียว เชื่อมั่นว่าคนที่อยากร่วมบุญในครั้งนี้ หลายพี่น้อง หลายแน่นอน รับรองเลยว่าได้เกิน 200,000 อย่างแน่นอนพี่น้อง นี่แหละสิ่งที่บอสนุบอสนกเพิ่นได้นำพานะคะ พี่น้อง ถือว่าเพิ่นเป็นผู้บอกบุญเฮานะคะ แล้วเฮาก็แขนเล็กแขนน้อยไปนำเพิ่นพี่น้องคะ ผู้ละ 100 ผู้ละเท่าใดก็ได้ตามกำลังศรัทธานะคะ แล้วก็ตาม ตามความเต็มใจของเฮานำ การทำบุญต้องสมัครใจเต็มใจนะคะ เท่าใดก็ได้พี่น้องคะ เท่าใดก็ได้เบิด ว่าตั้งแต่เฮาได้มีส่วนร่วมในครั้งนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆ เป็นอย่างที่ดีงามนะคะ พี่น้องคะ อย่าลืมนะคะ แฟนคลับ FC ของเสียงวิหคหลายอยู่แล้ว พลังฮักเสียงวิหคหลายอยู่แล้ว ยายสิทเชื่อมั่นว่า งานนี้นะคะ ได้กว่า 200,000 แน่นอนพี่น้อง ยายสิทเชื่อมั่นแบบนั้นนะคะ อย่าลืมนะคะ ค่ำคืนนี้ค่ะ เวลา 19 นาฬิกาเป็นต้นไป อย่าลืมไปร่วมสนุกม่วนจอยกับเสียงวิหค เพิ่นมีให้รถแห่เสียงวิหค มีให้พี่น้องเบิ่งฟรีพี่น้อง ฟรีตลอดงานเลยพี่น้องคะ ถือว่าใจป้ำคักบ่ค่ะ สำหรับบอสนุ บอสนก เพิ่นเฮ็ดบุญเฮ็ดคักเฮ็ดถึง เฮ็ดอีหลีพี่น้องคะ จั่งใดก็ตามซ่าง สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ถือว่ามาบอกบุญนะคะ มาเป็นสะพานบุญให้แม่ๆ แฟนคลับ FC คนที่อยากร่วมด้วยช่วยกัน อย่าลืมพี่น้องคะ เข้าไปนะคะ เข้าไปยังเพจของทางด้านท้ายคลิปนะคะ ยายสิทขอบอกอีกรอบนึงค่ะพี่น้อง สำหรับเลขบัญชีของธนาคารกรุงเทพ เลขบัญชี 633-0-41439-99 นะคะ พนิชพล ภาวะโคตรนะคะ อันนี้คือเลขบัญชีพร้อมด้วยชื่อที่เฮาจะร่วมทำบุญใหญ่ในครั้งนี้นะคะ ขอเป็นสะพานบุญให้กับบอสนุ บอสนกด้วยนะคะ จั่งใดก็ตามซ่าง สำหรับมื้อนี้นะคะ ก็ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ